สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะนะคะ พวกเรานะคะ กลุ่มสี่นะคะ อ่า นะคะ วันนี้ค่ะ กลุ่มสี่ของเรานะคะ ใน อ่า การศึกษาเนาะ ใน ในรายวิชานะคะ พุทธจิตวิทยากับการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะคะ วันนี้ค่ะ กลุ่มสี่ของเรานะคะ ได้หัวข้อนะคะ เป็นหัวข้องานวิจัยหนึ่งนะคะ น่าสนใจมากเนาะ ซึ่งตอนที่ เอ่อ พวกเรา อ่า เห็นงานวิจัยเนาะ ก็โอ้ มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะคะ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปดูนะคะว่าหัวข้องานวิจัยเนี่ย กลุ่มเราได้อะไรนะคะ แล้วก็ความเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อ่า นะคะ ทีนี้อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ วันนี้กลุ่มสี่ของเราก็มีสมาชิกเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ นมัสการท่านกฤษนะคะ แล้วก็กราบเรียนเชิญนะคะ อ่า แนะนำตัวกับเพื่อนๆของเราหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับเจริญพรทุกท่าน อาตมาพระมหากฤษณะอากินจโน นะครับ
อ่า นะคะ ท่านกฤษนะคะ มาเรียนนะ นะคะ มาน้อยแต่มานะ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องทิพย์ค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทิพย์ปรางทิพย์น้ำเงินสกุณีค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ นะคะ ค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ คุณตอยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตอยธนงพันธ์นะครับ ชัยพลังฤทธิ์ครับ เชิญน้องเบสครับ
สวัสดีครับกล่าวนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนพี่น้องทุกคนนะครับ ครับผมปลากวินดาวกระจ่างครับชื่อเล่นชื่อเบสครับก็ทำได้ทำอยู่ทำแล้วทำต่อ แต่ยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรบ้างขอบคุณครับ
<laughs> นะคะ เหมือนหาเสียงเลยนะคะ ก็สุดท้ายค่ะ ปอ พอพรทิพย์นิ่มวงศ์นะคะ ก็พวกเรากลุ่มสี่นะคะ อ่ะ ขอสาวหน่อยแล้ว <chuckles> ไม่ได้นะคะ เราอยู่กับเจ้าพ่อซาวนะคะ มีซาวนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเชิญนะคะ คุณทิพย์นะ น้องทิพย์มาเล่าให้ฟังค่ะว่างานวิจัยชิ้นนี้เราได้งานวิจัยของใครเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์เขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องทิพย์เลยจ้ะ
ค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มสีของเรานะคะ ก็จะขอนำเสนอกรณีศึกษาวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธจิตวิทยานะคะ การพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะคะ เรื่องผลของการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือ ต่อการมีสติของเยาวชน ค่ายยุวชนไทยอาชิระ โดยผู้ทำวิจัย คือคุณหนึ่งธิดาสาริศรีค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ ก็เพื่อศึกษาผลของการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือต่อการมีสติของเยาวชนค่ายยุวชนไทยอาชิระค่ะ ซึ่งค่ายยุวชนไทยอาชิระนี้นะคะ ก่อตั้งโดยกลุ่มคณะไทยอาชิระนะคะ โดยมีครูแหลมค่ะ คือนายศักดิ์ภูมิจุทะพงษ์ธรรมเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งนะคะ ก่อตั้งมาเพื่ออนุรักษ์สืบทอดศิลปะศาสตร์การป้องกันตัวแบบไทย ครูแหลมนะคะ ได้ริเริ่มโครงการยุวชนไทยอาชีระ เพื่อนำความรู้วิชามวยโบราณ ดาบไทย มาจัดค่ายกิจกรรมให้แก่เด็กนักเรียนค่ะ
อ่าโอเคค่ะนะคะก็น้องทิพย์นะคะบอกว่า นะคะงานวิจัยนี้นะคะก็ตะกี้เล่าถึงครูแหลมเนาะโอ้ตอนแรกเรานึกว่าครูแหลมจะต้องแบบอ่าแก่เนาะแต่ครูแหลมโอ้โหเห็นไหมคะสุดยอดเลยเนาะครูบาอาจารย์ของเราเนาะที่สืบสานนะคะอ่าเรื่องราวนะคะตรงนี้ทีนี้ความน่าสนใจค่ะพองานวิจัยเนี้ยเขาใช้ดาบดาบสองมือเนาะในอ่าในการมีสติของเยาวชนแต่ทีนี้ตอนอ่านก็แบบเอ้ยแล้วจะใช้อะไรในการวัดผลเอ้ยแล้ววัดยังไงอ่ะเนาะมันดูแบบจับต้องไม่ได้เลยใช่ไหมคะทีนี้ค่ะความน่าสนใจของงานวิจัยเนี้ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดนะคะเดี๋ยวเชิญคุณตอยกับน้องเบสนะมาเล่าให้ฟังหน่อยว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยเขาใช้อ่าเครื่องมืออะไรนะคะเป็นการทำวิจัยกันค่ะ
อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ปอครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็เราจะมาดูในส่วนของนิยามคำศัพท์ก่อนนะครับ หรือว่า keyword นะฮะที่ผู้วิจัยเนี่ยเขาใช้เป็นตัวดำเนินเรื่องราวทั้งหมด หรือว่าใช้ในทั้งกระบวนการวิจัยนะฮะซึ่งการแบ่งออกเป็นกลุ่มทดลองต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งนิยามคำศัพท์ครับพี่ตอยครับ อ่ามีทั้งหมดกี่คำครับพี่ตอยช่วยผมนิดนึง
ครับมีทั้งหมดห้าคำนะครับได้แก่การเจริญสตินะครับอันที่สองก็คือสตินะครับอันที่สามก็คือศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือนะครับครับน้องเบสครับสี่กับห้า
อ่า เออ สี่กับห้าก็คือค่ายยุวชนไทยอชิระนะครับแล้วก็ค่ายเอ้ยขออภัยครับอันที่ห้าเยาวชนค่ายยุวชนไทยอชิระด้วยนะครับนี่แต่เราเห็นเราจะเห็นภาพว่าแตกต่างกันนะฮะระหว่างการเจริญสติกับสติเฉยๆนะฮะซึ่งผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วกันนะฮะจากในการถอดความจากในตัวของงานวิจัยนะครับเขากล่าวไว้ว่าการเจริญสติเนี่ยหมายถึงการตั้งสติระลึกรู้ในสิ่งที่กระทำอยู่ทั้งกายทั้งวาจาและใจด้วยประมาณนี้ซึ่งนะฮะอย่างที่พี่ปอบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาไม่ได้แค่เพียง ทำการฝึกอย่างเดียวแต่มีการวัดผลครับในลักษณะของใช้การวัดระดับแบบมีสติด้วยแบบวัดของ Philadelphia Mindfulness Scale หรือว่า พี เอช แอล เอ็ม เอส ของคุณเลียนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับว่าถ้าอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปต่อนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของสติที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขออนุญาตโฟกัสไปที่เรื่องของศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือนั่นก็คือการแสดงที่เป็นศิลปะนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าดาบไทยเจ้ารามนะผมไปแอบ ศึกษาเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้ด้วยดาบสองมือที่ใช้อาวุธนะทั้งสองมือรุกและรับและทำลายคู่ต่อสู้ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคพี่ตอยครับในส่วนต่อไปครับพอเรารู้นิยามของศัพท์แล้วเนาะเราก็ไปดูซิว่าเอ๊ะในตัวกรอบการวิจัยหรือว่าในตัวของตัวแปรต้นตัวแปรตามเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ประมาณไหนครับพี่ตอยช่วยผมนิดนึงตรงนี้ตัวแปรต้นคือ
ครับก็จะแบ่งเป็นสามตัวนะครับของตัวแปรต้นก็คือได้แก่กลุ่มที่เราฝึกศิลปะนะครับการต่อสู้ด้วยดาบสองมือครับแล้วก็อีกกลุ่มก็คือเจริญสตินะครับก่อนการฝึกศิลปะด้วยดาบสองมือครับแล้วก็สุดท้ายเป็นกลุ่มตัวแปรต้นที่เราควบคุมนะครับไม่ทำกิจกรรมใดๆครับ
อืม นะ ครับ อืม อืมก็คือหมายความว่ากลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกิจกรรมอื่นไปเลยไม่เกี่ยวอะไรกับทั้งการเจริญสติแล้วก็ทั้งการฝึกดาบ นะครับแล้วซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างเดียวนะฮะและกลุ่มที่สองก็คือฝึกสองมือด้วยแหละฝึกดาบด้วยแหละแต่ว่ามีการเจริญสติก่อนที่เขาจะเริ่มการฝึกนะฮะและสุดท้ายก็ตัวแปรตามนั่นก็คือค่าความเปลี่ยนแปลงของระดับการมีสติอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเป็น ตัวชี้วัดหรือว่าเครื่องมือวัดของ พี เอช แอล เอ็ม เอส ของ ลีแอนนั่นเองนะครับนี่แล้วประชากรที่ใช้ครับก็มีทั้งหมดสองร้อยคนเลยทีเดียวโหเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างใช้ทุนมหาศาลนะฮะ มีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากทำนะครับบอกเลยตรงนี้ <laughs> โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะมีการกระบวนการเยอะแยะมากมายเนาะอ่าแล้วก็มีกลุ่มตัวอย่างทั้งสามกิจกรรมนะและสุดท้ายเราก็จะเห็นภาพว่าผลประโยชน์หรือว่าประโยชน์ที่ได้จากการทำวิจัยในชิ้นนี้เนี่ยโหมีประโยชน์ไปมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไปครับพี่ปอขอบคุณครับ
โอ้
<laughs>
สุดยอดนะคะนะคะโอ้เห็นกันไปแล้วนะคะในส่วนของตัว วิจัยเนาะตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะคะทีนี้ค่ะตะกี้เขาพูดถึงเครื่องไม้เครื่องมือเนาะว่าเขาใช้อะไรเนาะในเรื่องของการวัดตัวแปรนู่นนี่นั่นนะคะทีนี้ค่ะเรามาดูดีกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่งานวิจัยนะคะเขา reference ถึงนะคะนั่นคือวิธีการฝึกสตินะคะรูปแบบของการฝึกสติที่ใช้อ้างอิงในงานวิจัยนี้นะคะค่ะ ในงานวิจัยนี้นะคะเขามีอ้างอิงนะคะว่าการฝึกสมาธิฝึกสติเนี่ยนะคะโดยใช้สายนะคะของการฝึกแบบหลวงพ่อเทียนนั่นคือสมาธิแบบเคลื่อนไหวนะคะ Dynamic Meditation นะคะทีนี้ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ตัวเนี้ยนะคะเป็นเป็นตัวที่เจริญสติเนาะเพื่อให้มีความรู้สึกตัวเนาะในการเคลื่อนไหวผ่านอิริยาบถต่างๆทีนี้ค่ะในฝั่งของ ตะวันตกนะคะงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขามีการอ้างอิงถึงนะคะตัวโปรแกรมนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมการฝึกสตินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดสไลด์ต่อได้เลยค่ะ อ่านะคะ มันจะมีโปรแกรมการฝึกสตินะคะ ที่ชื่อว่านะคะ เป็น อ่า ชื่อย่อเนาะ เป็น เอ็ม บี เอส อาร์ นะคะ ของคุณจอห์นคาบาซินนะคะ ซึ่งในวงการจิตบำบัดเนี่ย เราจะรู้กันดีนะคะ มันจะมีสองตัวใช่ไหม ถ้าใครจำได้นะคะ ในวงการจิตบำบัดจะมีสองตัว นั่นคือ เอ็ม บี เอส อาร์ กับ เอ็ม บี ซี ที แต่ในงานวิจัยนี้นะคะ เลือกใช้ของคุณจอห์นคาบาซินนะคะ นั่นคือ เอ็ม บี เอส อาร์ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี้ยได้รับความนิยมมาก เพราะ อ่า เป็น เป็นหลักสากลทั่วโลกที่ได้รับการยอมรับนะคะ เพราะว่าตัว ตัวโปรแกรมเนี้ยมันเป็นการ อ่า มันจะมีขั้นตอนเนาะ มันจะมีประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ เจ็ด ขั้นตอนเนี่ยเนาะ ในการฝึกเนาะ เป็นการไล่ลำดับในการฝึกการเจริญสติที่ไม่อ้างอิงศาสนา ไม่ต้องมีอะไรเลยนะคะ เพื่อทำให้ผู้ฝึกอะค่ะ มีความรู้สึกตัวที่ ที่มันเกิดขึ้น ทีนี้ในงานของคุณจอห์นคาเบเซนเนี่ย มันจะมีความคล้ายคลึงมาก เพราะว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกับที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนนะคะ ซึ่งหลวงพ่อเทียนท่านสอนเนี่ย การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวอะ โดยใช้สติปัฏฐานทั้งสี่ อ่า นะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ อ่า ตัวสติปัฏฐานสี่นะคะ ที่คุณ โดย โดยโปรแกรมของตัวคุณจอห์นคาบาซินเนี่ยเนาะ มันจะค่อนข้างมีครบเนาะ ก็คือกายในกายเนาะ รับรู้การเคลื่อนไหวผ่านร่างกายนะคะ แล้วก็ในตัวของความคิดเนาะ อ่า รู้กายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้หลักของสติปัฏฐานสี่นะคะ เข้ามาทำกระบวนการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานวิจัยเนี่ยตอนที่เขาวัดนะ เขาก็จะเห็นเลยว่า เอ้ย น้องๆเนี่ยเวลาที่กำลังลำดาบอยู่เนี่ยเนาะ สติก็ไปจับที่ความเคลื่อนไหว มีสมาธิจดจ่ออยู่ที่กายในกายนะคะ สมาธิสติดำรงตั้งมั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการจดจ่อจะมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึก เพราะกลุ่มที่ไม่ได้ฝึกบางทีมันวอกแวกใช่ไหม แต่อันนี้ค่ะ ความรู้สึกตัวจะไปอยู่ที่ฐานกายนะ ซึ่งตรงกับหลักสติปัฏฐานสี่เลย ทีนี้ค่ะ อ่า ตัวตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวปอนจะเรียนเชิญนะคะ ท่าน อ่า ท่านกฤษนะคะ มาขยายมุมมองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนมัสการท่านกฤษค่ะ อ่า นะคะ ท่านกฤษคะ ในงานวิจัยเนี่ย ตอนที่เราอ่านกันเนาะ อ่า ในงานวิจัยชิ้นเนี้ย เขาเลือกใช้วิธีของ เอ่อ หลวงพ่อเทียนเนาะ เป็นวิธีการในการเรียกความสุขรู้สึกตัวและเจริญสติ ในมุมมองของท่านกฤษอะค่ะ มองว่าในงานวิจัยชิ้นเนี้ย มันมีการ อ่า เจริญสติแบบไหน วิธีไหนไหมที่สามารถนำมาทำได้ที่ไม่ใช่แต่เฉพาะของหลวงพ่อเทียนเนาะ มันมีวิธีการไหนบ้างที่ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวเรียน อ่า นมัสการเรียนเชิญท่านกฤษขยายมุมมองให้พวกเราหน่อยนะว่ามันมีวิธีการไหนเพิ่มเติมได้บ้างนะคะ
อ่าเจริญพรในการ ฝึกสติเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังจาก สมาชิกในกลุ่มนะครับพูดถึงการ ฝึกดาบสองมือซึ่ง เราเห็นการปฏิบัติผู้ที่เคยไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนนะครับ การที่หลวงพ่อเทียนใช้การฝึก สมาธิแบบเคลื่อนไหว เนี่ย มีจิตอยู่กับกาย กาย ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว มีสติ ที่เรียกว่าระลึกรู้ จะมีสติแล้วเนี่ย ที่ระลึกรู้ก่อนทำพูดคิดด้วยจิตเป็นกุศลนะครับ เราต้องมีสัมปชัญญะซึ่งมันใช้อยู่กับชีวิตตลอดเวลาเลยสัมปชัญญะก็คือ การรู้ตัวทั่วพร้อมมีสติ ระลึกรู้ก่อนในฐานกายเนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติขยับกายขยับมือขยับตัวขยับขานะครับในการปฏิบัติธรรมหรือการฝึกดาบหรือใช้ชีวิตอยู่ก็ตาม มี จิต ที่ระลึกรู้ในฐานกาย รู้กายในกายนะครับ เอาเวลาที่ถูกกระทบหรือว่ารู้สึกยังไงสุขทุกข์เนี่ย ในในฐานของเวทนาได้ได้รู้ตาม ด้วยแล้วก็รู้ในขณะที่เป็นการรู้ตัวทั่วพร้อมด้วย จิตในขณะที่คิด ในขณะที่เคลื่อนไปในฐานกายในการรับรู้เวทนา ธรรมะก็เกิดขึ้นในเวลานั้นเราเราได้ใช้สติปัฏฐานสี่ ซึ่งตรงกับ สติปัฏฐานสูตรใน พระไตรปิฎก ที่ เราได้ศึกษากันนะครับ มันก็ตรงกับสิ่งที่นิสิตนักศึกษาได้ ศึกษาแล้วก็ปฏิบัตินะที่ที่ได้มาเรียนด้วยกันนะครับหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติตามสำนักต่างๆหรือว่าปฏิบัติตามคัมภีร์ก็ตาม ตรงกับการปฏิบัติในหลักวิปัสสนาซึ่งใช้หลักสติปัฏฐานสี่ในการปฏิบัติวิปัสสนาที่เรียกว่าเราต้องมีสตินะเป็นผู้มีสติแล้วก็เป็นผู้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมเพื่อที่จะเพียรเผากิเลสให้ทุเลาเบาบางแม้จะมีมากหรือว่าจะมีน้อย ซึ่งมันมีผลดีกับ ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าที่ใดก็ตามทั่วโลกถ้าเกิดว่านำสิ่งนี้ไปปฏิบัตินะครับซึ่งแนวทางของหลวงพ่อเทียนหรือว่าการฝึกดาบนะครับถ้าเอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานขับรถหรือว่าทำงาน อะไรก็ตามที่ใช้ฐานกาย ความรู้สึกแล้วก็จิต ธรรมะย่อมเกิดขึ้นตลอดเวลาซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นใน งานวิจัยนี้แล้วก็สิ่งที่เราได้นำมาเสนอเนี่ยครับมันมีผลดีกับการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันซึ่งทำให้เรามีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาซึ่งมีประโยชน์มากๆในการนำมาใช้และก็นำมาประยุกต์ใช้ครับ
อา นะคะขอบคุณนะคะท่านกฤษนะคะที่ฉายมุมมองนะคะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วหลักส สติปัฏฐานสี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าใช้สติปัฏฐานสี่เหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเทียนเอย หรือของทางมจรเนาะ ที่เราใช้ อ่า ฝึกเนาะ ก็ได้หมดเลย แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลไม่แค่ ไม่แค่เฉพาะแค่รำดาบเนาะ หรือฝึกดาบเนาะ แต่ว่านำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย อ่ มีสมาธิมีการโฟกัสรู้กายเคลื่อนไหวนะคะที่จะทำให้มันได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะประโยชน์เนาะมีการสติมากขึ้นนะคะโอเคค่ะนะคะสุดท้ายค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะวันนี้นะคะทีนี้ค่ะพอเราได้อ่านงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะเราก็มาคุยกันนะว่าเออแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวนะคะเรียนเชิญนะคะน้องเบสก่อนเนาะว่าอ่านงานวิจัยชิ้นนี้แล้วเนี่ยถ้าสรุปสั้นๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ตั้งสติให้ตรงเมื่อลงดาบ สู่กายหยาบผ่านจิตวินิจฉัย ย่างสามขุมไม่บุ่มบามไม่ย่ามใจ ด้วยวิถีแห่งไทยอชิราครับ ประมาณนี้ครับ
นะคะ <laughs> นะคะมาแบบสโลแกนเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เบสได้เรียนรู้นะคะโอเคค่ะไปต่อค่ะอ่าเรียนเชิญที่คุณตอยค่ะ
ครับสิ่งที่ได้เรียนรู้จากงานวิจัยนี้ครับก็เป็นในรูปแบบของกึ่งการทดลองเราก็ได้ศึกษาวิธีการงานวิจัยในตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็ครอบคลุมบทบทเรียนที่ได้เรียนนะครับ สรุปได้ว่า จะทำให้ครับเยาวชนนะครับที่ฝึกดาบแล้วก็มีสติเพิ่มขึ้นนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยครับอันนี้ที่ที่ชอบในงานวิจัยตัวนี้ครับครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะไปที่น้องทิพย์ค่ะ
ค่ะจากการศึกษางานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็ได้รับประโยชน์ได้รับความรู้อะค่ะว่าผลของการเจริญสติอะค่ะให้อยู่กับปัจจุบันนะคะมันทำให้เราอะค่ะประสบความสำเร็จในงานที่เราตั้งใจจะทำค่ะ
อาโอเคค่ะแล้วก็ในส่วนของปอนะคะสิ่งที่ปอได้เรียนรู้เนาะก็คือว่าการเจริญสติเนาะไม่ว่าจะเป็นลำดาบหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราอ่าใช้การเจริญสติเนี่ยเข้าไปช่วยเนาะไม่ว่าจะเป็นลำดับในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันน่ะค่ะจะสามารถเพิ่มศักยภาพเนาะของตัวเราได้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะนะคะปิดท้ายด้วยท่านกฤษนะคะว่าพออ่านงานวิจัยแล้วนะท่านกฤษได้เรียนรู้อะไรบ้าง
กายเคลื่อนไหว ใจรับรู้ ดูที่ผลของการกระทำ นำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมครับ การที่เราได้ปฏิบัติหรือว่าฝึกดาบก็ตาม หรือว่าทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ย การทำงานของเราก็จะไม่ผิดพลาด เรียกว่าเราไม่ส่งจิตออกนอก อยู่กับสมาธิ เพ่งดูการรู้การทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้สำเร็จ การงานทั้งหลายของเราก็จะไม่ผิดพลาด ทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วก็ได้ผลดีครับ นี่คือสิ่งที่ได้จากการได้เรียนรู้จากการวิจัยนี้ครับ
อานะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ อาโอเคค่ะนะคะก็นะคะสำหรับพวกเรานะคะกลุ่มสี่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะกลุ่มสี่ของพวกเรานะคะไม่ได้มาแค่นี้นะคะเรามีคลิปวิดีโอดีๆนะคะทิ้งท้ายนะคะจากอ่าการ brainstorm ในกลุ่มนะคะฝากไว้นะคะว่าสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้จากงานวิจัยมันทำให้พวกเราได้เห็นคุณค่าอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะของการเจริญสตินะคะที่จะนำไปใช้นะคะในชีวิตนะคะเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆนะคะเรียนเชิญรับชมคลิปวิดีโอจากกลุ่มสี่ของพวกเราค่ะ
สติและสมาธินั้นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ทั้งกับเยาวชนและคนในสังคมเป็นอย่างมาก เพราะการเจริญสติจนเกิดสมาธิได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น จะทำให้ทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูด และทุกครั้งที่กระทำการใดๆ ก็จะมีประสิทธิภาพด้วยเช่นกัน งานวิจัยที่ศึกษาการเจริญสติ ร่วมกับการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือของเยาวชนไทย ค่ายยุวชนไทยอชิระ ที่มีเป้าหมายในการสร้างเสริมการมีสติให้เพิ่มขึ้น อย่างมีนัยยะสำคัญต่อวงการศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือของไทยนั้น ถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้กับเยาวชน และคนในสังคมได้อย่างสมบูรณ์ ผลของกิจกรรมการเจริญสติร่วมกับการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบสองมือ ที่ผู้วิจัยใช้ในการทดลองครั้งนี้ จึงทำให้เห็นว่า กระบวนการฝึกนี้สามารถสร้างเสริมให้ผู้ฝึกนั้นมีสติและสมาธิในระดับสูง และอีกทั้งยังสามารถอนุรักษ์กระบวนท่าศาสตราวุธไทย อันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของชนชาติไทยสืบไปอีกด้วย
อานะคะยิ่งใหญ่อลังการนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านนะคะโอ้โฮนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะกลุ่มสี่ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มเนาะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับพวกเราค่ะก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะกลุ่มสี่บ๊ายบายค่ะ